บานบ่รู้โรยป่า จัดเป็นวัชพืช เป็นไม้ล้มลุกปกคลุมดิน ลำต้นมีทั้งสีขาวและแดง ดอกสีขาว กราบสวัสดีครับผมพ่อโยบ้านคำบงสงย่างสีเมืองใหม่คือเก่าครับผม มื้อนี้ผมมีบานบ่รู้โรยป่ามาฝากครับผม รสยา รสจืดเย็น ดอกใส่ต้มดื่มแก้ปวดศีรษะ ซอยแก้ตาเจ็บตาแดง ดอกใส่ต้มดื่ม ซอยแก้ไอ ไอกรนครับผม ดอก ใส่ต้มดื่ม ซอยแก้อาการหอบหืด หอบไอ ไอมีเสมหะครับผม ดอก ใส่ต้มดื่ม ซอยแก้ลมชักในเด็ก ดอก ใส่ต้มดื่ม ซอยแก้บิด บิดถ่ายมีมูกเลือดครับผม ทั้งต้น ใส่ต้มดื่ม ซอยขับปัสสาวะแก้ขัดเบาครับผม ทั้งต้น ต้มดื่ม ซอยแก้นิ่วใน กระเพาะปัสสาวะ ซอยขับนิ่วทั้งปวง ครับผม ทั้งต้นต้มดื่มซอยแก้ทางเดินปัสสาวะอักเสบ แก้กามโรค หนองใน ครับผม แก้มุตกิด ฤดูขาวในสตรีครับผม ทั้งต้นใส่ตำพอกซอยรักษาแผล แผลฝีหนอง ซอยรักษาอาการผดผื่นคันครับผม สำหรับมื้อนี้ครับผมพ่อโยบ้านคำบง สงย่างก็คงไว้แค่นี้ก่อนครับ ฝากพี่น้องเฮาซอยกดไลค์เป็นกำลังใจ ซอยกดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กดติดตาม กราบสวัสดีครับผม